แม้แต่เรื่องของคนด้วยกันเอง เราก็จะต้องทำเป็นหูหนวกตาบอด แล้วเรื่องผีสางเทวดา จะไปรู้มันทำไม จงรู้เรื่องในกายและใจนี้ก็พอ ว่าไม่น่ายึดมั่นถือมั่น เรื่องโลกภายนอกทั้งหลายทั้งปวง สรุปลงในความว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่น่าสนใจอะไร ผู้ที่บำรุงบำเรอ ปรนเปรอกายนี้ คือผู้มืดบอด ที่เราเป็นโรคประสาทอยู่ก็เพราะความอยากดีอยากเด่นเหนือคนอื่นนั่นเอง สุขและทุกข์คือการกระเพื่อมตัวของอวิชชา เหตุการณ์ในโลกทั้งปวงเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย ดินภายนอกเป็นฉันใด ดินภายในก็เป็นฉันนั้น ดินภายในเป็นฉันใด ดินภายนอกก็เป็นฉันนั้น สักแต่ว่าดิน ไม่มีตัวเรา ไม่มีของเรา ไม่มีคนสัตว์ ไม่มีหญิงชาย อย่าเห็นว่ากายนี้ต่างจากก้อนดิน ก้อนหิน หรือท่อนไม้ไปเลย ในเมื่อมันเป็นสิ่งเดียวกันคือธาตุดิน อย่าเห็นว่าคนว่าต่างจากสัตว์ อย่าเห็นว่าหญิงว่าต่างจากชาย อย่าเห็นว่าตายว่าต่างจากเป็น อย่าเห็นว่าเกิดว่าต่างจากดับ ความอยากมีฤทธิ์นั่นแหละ เป็นตัวขวางทางนิพพาน การบรรลุธรรมที่แท้จริงไม่มีตัวผู้บรรลุ คนดีกับคนบ้าก็เหมือนกัน คนดีมันก็ปรุงแต่งอยู่ภายในให้หัวเราะร้องไห้ เกลียดคนโน้นรักคนนี้ แต่ว่ามันเก็บเอาไว้แค่ภายใน ไม่ได้แสดงออกมาภายนอก เขาเลยเรียกว่าคนดี ส่วนคนบ้ามันประสาทไม่สมบูรณ์ เลยเก็บไว้ภายในไม่ได้ เลยนึกจะหัวเราะก็หัวเราะออกมา นึกจะร้องไห้ก็ร้องไห้ออกมา เพราะฉะนั้นคนดีก็คือคนบ้า คนบ้าก็คือคนดี ไม่ต่างกัน ความรักเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม พึงเพิ่มพูนความสละ อดีตไม่ใช่ของเรา อนาคตไม่ใช่ของเรา ปัจจุบันไม่ใช่ของเรา ไม่มีตัวเราในกาลใดๆ แค่ต้องยินดียินร้ายกับปัจจุบันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ยังจะไปคุ้ยอดีตและวาดภาพอนาคตเอามายินดียินร้ายอีก อย่างนี้ไม่เป็นบ้าจะทนไหวเหรอ เกิดกับตายมีความหมายอย่างเดียวกัน เพียงแต่ชื่อไม่เหมือนกัน จงเลิกคิดเสียให้ได้ว่าต่อไปภายภาคหน้า จะไปไหน จะอยู่ที่ไหน จงเลิกกังวลเสียทีว่าจะขาดแคลนปัจจัยสี่หรือไม่ ข้าพเจ้าจะพยายามละชื่อเสียงและเกียรติยศอย่างไม่อาลัยใยดี ไม่มีใครเจริญ ไม่มีใครเสื่อม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเราของเรา บุญไม่เที่ยง ผู้ทำบุญก็ไม่เที่ยง วิบากของบุญก็ไม่เที่ยง บาปก็ไม่เที่ยง ผู้ทำบาปก็ไม่เที่ยง วิบากของบาปก็ไม่เที่ยง ฉะนั้นจงอย่ายึดมั่น ยินดีปรีดา เสียอกเสียใจต่อบุญและบาปเลย ไม่มีตัวเรา มีแต่ตาเห็นรูปแล้วดับไป หูได้ยินเสียงแล้วดับไป จมูกได้กลิ่นแล้วดับไป ลิ้นได้รสแล้วดับไป กายถูกต้องโผฏฐัพพะแล้วดับไป ใจรู้ธรรมารมณ์แล้วดับไป ตัวเราคือมายาภาพที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีจริงอยู่ในโลก จิตนี้มันตื่นเต้นหวาดกลัวต่อเงาที่จิตออกไปวาดภาพมาหลอกหลอนตนเอง เหมือนคนที่วาดเสือแล้วกลับมากลัวเสือที่ตัวเองวาดขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏการณ์ในโลกเป็นเพียงมายาภาพ แต่ผู้มีอวิชชาโมหะกลับไปหลงเป็นจริงเป็นจัง จึงต้องยินดียินร้าย ตื่นเต้น หวาดกลัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ที่เราเป็นทุกข์อยู่ ก็เพราะว่าไม่มีจาคะนั่นเอง ไม่รู้จักสละละทิ้งเลย ตัวเราไม่มีอยู่จริง ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเรา ตัวเราเป็นกลลวงของอวิชชาที่มันแสดงขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะถือเกียรติถือศักดิ์ศรีไปทำไม เพื่ออะไร เพื่อใครคิดดูให้ดี ตัวเขาไม่มี ตัวเราไม่มี ทั้งหมดล้วนแต่เป็นดินน้ำไฟลม รูปธรรม นามธรรม ที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งไปต่างๆนานา ละครชีวิตทั้งหมดนี้เป็นเพียงเงามายาที่อวิชชามันโผล่ขึ้น ตามสัจจะความจริงแล้วไม่มีอะไร นอกจากรูปธรรมนามธรรมที่เกิดดับ เกิดดับ สัจธรรมที่แท้จริงนั้นไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย เรื่องราวที่ยังมีผู้หญิงผู้ชายทั้งมวล เป็นเรื่องโกหก เธอถูกอวิชชาต้มเสียเปื่อยเลยเพื่อนเอ๋ย อดีตคือสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้ว ผ่านไปแล้ว ชนิดที่ว่าไม่มีทางที่จะหวนกลับมาได้อีก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งชั่ว สิ่งที่ดีที่สุดก็ไม่มีทางที่จะคืนมาได้ สิ่งที่ร้ายที่สุดก็ไม่สามารถจะกลับมาอีก ล้วนแล้วแต่ได้ผ่านไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาได้อีกเลย สภาวธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เราจะไปกลัวอะไรกับความทุกข์ใจ ทุกข์แล้วเดี๋ยวก็กลับเป็นสุข สุขแล้วก็กลับเป็นทุกข์ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้แหละ อย่าไปวิตกกังวลกับมันเลย เรานี่เปรียบเสมือนคนที่อยู่ดีๆก็ไปเอาขี้มาสุมไว้บนหัว กายและจิตไม่ใช่ของเราสักหน่อย จะไปยึดถือมันไว้ทำไม จะไปหวัง จะไปเกณฑ์ ให้กายมันดี ให้จิตมันดี เป็นไปตามปรารถนา จะมีมาแต่ที่ไหน ยิ่งยึดเอาไว้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น วิธีที่จะให้ปลอดภัย ต้องปล่อยมันไปตามเรื่องราวของมัน ยึดไว้ไม่ได้ ถือไว้ไม่ได้ ความผิดหวังคือกำไรของชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าหากเรามีความยินดีในฤทธิ์ ยินดีในความสามารถพิเศษ ยินดีในการที่จะมีคนมาเคารพยกย่องบูชา ก็ชื่อว่าเรายินดีในโลกนี้ ยินดีกับสมบัติของโลกนี้ และยินดีในการเกิดใหม่ สมบัติในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม เราจะไม่เอาเลย เราจะไม่เอาสักอย่าง เราจะทิ้งทั้งให้หมด หน้าที่ของเราคือการทิ้งโลกนี้ การทิ้งสมบัติในโลกนี้ให้หมด ทิ้งได้มากเท่าไหร่ ก็เบาสบายมากเท่านั้น ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ลาภยศเกียรติสรรเสริญอำนาจวาสนาในโลกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาเลย สิ่งที่เราหวังก็คือความดับสนิทอย่างไม่มีเชื้อ ความพ้นจากสมบัติทั้งปวงในโลกใบนี้ อย่างชนิดที่จะไม่เหลือซากไม่เหลือเศษเลย อนาคตทั้งหลายทั้งปวง สรุปลงในคำว่า ไม่เที่ยง ไม่แน่ อนาคตเป็นมายาภาพที่ไม่แน่นอนว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเราจะไปรู้มันทำไม จะไปคิดถึงอนาคตมันทำไม ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง เบาสบายหายห่วงหายกังวล ต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีแก่นสารสาระใดๆ ให้สำคัญมั่นหมายเลย ใครอยากโง่อยากบ้าก็แบกเอาไว้ ยึดเอาไว้ให้มากๆเถอะ อดีตคือพยับแดด อนาคตคือเงามายา ปัจจุบันคือแสงฟ้าแลบ เราคือแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ราคะโทสะโมหะ โอ้โห แสงไฟราคะ โทสะโมหะ มันช่างสวยสดงดงามจับตาจับใจ แมลงเม่าโง่เหลือเกิน เราจะอยู่อย่างเสื่อมลาภแต่ไม่เสื่อมธรรม อย่าหวังอะไรแม้แต่หมูในอวย ตัวเรานี้มีนามว่าจะดับฉายาผู้แพ้10ทิศ เราคือผู้แพ้10ทิศ แต่จงชนะในทิศที่11คือชนะใจตนเอง ที่ผิดหวังเพราะไปหวังผิดนั่นเอง แก่นสารสาระของชีวิตเรามีแค่เรื่องกินเรื่องดื่ม เรื่องขี้เรื่องเยี่ยวหรือยังไง สิ่งที่ยังไม่แตกนั่นแหละกำลังแตก สิ่งที่ยังไม่ดับนั่นแหละกำลังดับ คนตายเพราะสมบัติ นกตายเพราะอาหาร ภิกษุตายเพราะลาภสักการะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็ดับไปแล้วในอดีต สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ดับในปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็จะดับในอนาคตนั่นเอง ตราบใดที่ต้องการความเจริญตราบนั้นย่อมหนีไม่พ้นความเสื่อม ตราบใดที่ต้องการความสุขตราบนั้นย่อมหนีไม่พ้นความทุกข์ อากาโสอนันโต รูปธรรมเป็นของคับแคบ อากาศไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่มีความปรารถนาในรูปธรรมทั้งหลายทั้งปวง ถ้าหากไม่อยากมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก จะต้องละความยินดีในสมบัติทั้งปวงของโลกมนุษย์ ถ้าหากยังยินดีพอใจรักใคร่อาวรณ์ต่อสมบัติในโลกมนุษย์แม้แต่อย่างเดียว จะต้องมาเกิดอีกอย่างแน่นอน จงอย่าทำตัวเป็นลิงติดตัง อย่าไปอยากรู้ อย่าไปอยากเห็น อย่าไปอยากเป็น อย่าไปอยากมี อย่าไปอยากเก่ง อย่าไปอยากวิเศษ อย่าไปอยากบรรลุสิ่งใดเลย แล้วจะพ้นทุกข์ เราไม่ใช่ผู้วิเศษ เราคือผู้ธรรมดา จงอย่าเป็นเป็ดอยากขัน ลิงอยากไข่ ไก่อยากว่ายน้ำเลย จิตนี้มันจะบรรลุธรรมขั้นใดหรือไม่ จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ช่างมันเถิด โลกมนุษย์กับเราพอกันทีเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าเดือดร้อนกับอดีตสัญญาที่ทำมาในกาลก่อนเลย ฉันไม่ได้คิดจะอยู่ ฉันไม่ได้คิดจะไป ตราบใดที่ยังเห็นเป็นคนสัตว์หญิงชายอยู่ จะต้องเดือดร้อนอย่างไม่รู้จักสิ้นสุดยุติ ให้เห็นเป็นแต่เพียงสักว่าธาตุเท่านั้น เขาพูดมาด้วยอวิชชาโมหะ แต่เราจงฟังด้วยความรู้แจ้ง มันเรื่องสมมุติทั้งนั้น กลับเห็นเป็นจริงเป็นจังไปได้ เรารู้สึกผิดหวังต่อกายและใจนี้อย่างเหลือเกิน รูปธรรมทั้งหลายไม่มีความหมายในตัว การที่ไปยินดียินร้ายในกายเราและกายผู้อื่นว่าสวย ว่าขี้เหร่นั้นเป็นความไร้ปัญญา จะแสวงหาความสุขไปทำไมในเมื่อมันไม่เที่ยง จงเจริญขันติโสรจะให้มาก จงอดใจไม่ให้ขัดเคืองกับสิ่งรอบตัว จะช่วยบรรเทาอาการโรคประสาทไปได้ จิตนี้มันช่างเป็นห่วงกายที่ไม่ใช่ของเรามากมายเสียเหลือเกิน สิ่งที่มาทำให้ขัดเคืองนั้น เป็นเครื่องทดสอบจิตอย่างดี ซึ่งถ้าจิตเราดีจริงๆแล้ว คงไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนไป เพราะความโกรธ ความขัดเคืองเลย สมบัติในโลกนี้เราจะไม่เอาสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ คุณสมบัติ เกียรติอำนาจ ปัญญา เราจะละทิ้งไปให้หมด อย่างไม่มีอะไรอาวรณ์เลย ตัวเราไม่มี แล้วของเราจะมีมาแต่ไหน ความดีของเราก็ไม่มี ความชั่วของเราไม่มี ความถูกของเราไม่มี ความผิดของเราไม่มี ไม่มีใต้ ไม่มีเหนือ ไม่มีออก ไม่มีตก ไม่มีกลาง ไม่มีอีสาน ไม่มีในประเทศ ไม่มีต่างประเทศ ไม่มีที่นี่ ไม่มีที่อื่น การเห็นเป็นตัวตน บุคคล เราเขา การเห็นเป็นคน สัตว์ หญิงชาย คือสมุทัยสาเหตุให้เกิดทุกข์ เดิมทีเวลาเกิดเราไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลย และต่อไปเวลาตายก็จะไม่มีเช่นเดียวกัน สมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือสิ่งที่ผ่านมาเพื่อจะผ่านไปทั้งสิ้น และจะมาคอยหวงอะไรไว้เล่า อดีตคือสิ่งที่เราจะต้องลืม อนาคตคือสิ่งที่เราไม่อยากรู้ ปัจจุบันคือภาพมายาที่ไร้สาระ ไม่ว่าจะรู้สึกไปถึงตรงไหนก็ไม่ใช่ของเราไปถึงตรงนั้น ชีวิตนี้เหมือนกับการแสดงละครที่ไร้สาระ ไม่ใช่ดินของเรา แต่เราเป็นของดินต่างหาก เราจะอยู่เป็นสุขในโลกที่เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนี้ได้อย่างไร แม้แต่กายนี้ก็เป็นของสมมุติ ความผิดพลาดเป็นครู ไม่ใช่ตราบาป เราไม่ได้หวังว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต จงวางตนอย่างโคเขาขาด หรือเด็กจัณฑาลผู้นุ่งห่มผ้าเก่า จงละพยศ ลดมานะ สละความถือดีเสียให้หมด พร้อมทั้งประพฤติตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน อดทนต่ออารมณ์ผู้อื่นให้ได้ ความถือตัวอวดดีอวดเก่ง อวดความสามารถนั่นเองเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดทุกข์ สมบัติของพระอรหันต์คือความอ่อนน้อมถ่อมตัว เราจะยอมพ่ายแพ้ เราจะยอมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีก จงให้อภัยก่อน แล้วจึงค่อยมาขอขมา ใครอยากเป็นผู้วิเศษ คนนั้นเป็นคนโง่ ถ้าภูมิใจเมื่อพูดดี จะต้องเป็นทุกข์ใจเมื่อพูดเสีย ไม่ว่าจะเป็นผีสาง เปรต หรืออสุรกาย ก็เป็นคือรูปนามที่เกิดดับทั้งสิ้น ทะเลต้องมีคลื่น ชีวิตต้องมีอุปสรรค การปฏิบัติธรรมต้องมีมาร ความผิดหวังช่วยลดมานะ ความสมหวังพอกพูนมานะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันสิ จะไปวางแผนมันทำไม จะไปกะเกณฑ์มันทำไม จะไปเจ้ากี้เจ้าการมันทำไม นิสัยที่จะเอาอะไรต้องให้ได้อย่างใจนั้นเลิกเสียทีได้ไหม เมื่อใดที่คิดว่าตัวเองดีก็เลวเมื่อนั้นเลย เมื่อใดที่คิดว่าคนอื่นเลว เราก็เลวเมื่อนั้นเลย ถ้าดีใจเมื่อคนรักจะเสียใจเมื่อคนเกลียด คนมีเงิน 20,000 ล้านเขายังไม่พอ แล้วเราจะเอาสักกี่ล้านถึงจะพอ โศกนาฏกรรมเริ่มต้นโดยรอยยิ้ม ถึงเวลาจะเสียก็ต้องเสีย ถึงเวลาจะหายก็ต้องหาย เราดีใจมากแค่ไหน จะต้องเสียใจมากแค่นั้น ขอให้เราจงพ้นไปจากทั้งความดีใจ และความเสียใจ